ระเบิดตอนนี้เราอยู่ที่กองพ่อตาปืนโตนี่พี่อาของเรา ทำงานกันทำงานกันหน้ามืดกันหมดแล้วครับ
ผมพักแล้ว ผมโยนกล้องให้คนหลังกล้องเรา
ที่บน
เหมือนขี้บ่นนักมันก็ทำซะ
ทำงานกันทำงานกัน หน้ามืดกันหมดเลยวันนี้
มึงไม่ทาย
สามวันไม่ได้พักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยเมื่อคืนนอนกัน
เอาย้ายมาปกติ
ตีสามมาตื่นตีสี่ วันนี้ระเบิดไปห้าลูกแล้ว
Wow.
ยานไปสอง
ตูมตูมตูมคอนเซ็ปต์นะ คอนเซ็ปต์
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
คอนเซปต์
ระเบิดไป เผาป่าระเบิดกระท่อม
อืม
ระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิดไฟใกล้ใบไม้แห้ง
อืม
สู้เลย
เมื่อวานเมื่อวานนี้เราไป
พุ่งไป
เมื่อวานวันนี้เข้าป่าเมื่อวานนี้เราไปไหนกันนะเมื่อวานนี้
ไป รีวิวร้านอาหารครับร้านเฉิน
นั้นเชิญ
เป็นร้านหม่าล่าเป็นตักขีดละสามสิบเก้าบาท
ผมบอกให้คุณเอาขวดเขียวมาฝากผมด้วย
อันแล้วเขาเป็นเปิดเป็นบาร์ด้วยตอนดึกๆก็คือ
คุณไม่เอามามาเผื่อผมอะ
ก็คือพนักงานออฟฟิศอ่ะคือทำงานเสร็จตรงนั้นเป็นออฟฟิศไงทำงานเสร็จลงมา hang out
แล้วก็กลับบ้านไม่ได้เพราะ
มากิน
ปาล์มบอกว่าอะไรนะปาล์มบอกว่าอะไรนะเมื่อวานนี้ชนแก้ว
เมา
มันแค่
ผมบอกว่าเอามาเผื่อผมด้วยนะขวดเขียว
มันมีขวดเดียวมันต้องหมดตรงนั้นไงมันเอากลับบ้านไม่ได้
คุณ ใส่ถุงร้อนไงแบบเหล้าขาวอ่ะ
แล้วหม่าล่านี่หม่าล่าแห้งนี่ ยังเด็ด
อันนี้รู้สึกว่าจะอันนี้ก็หมดเลยนะค้ำจะค้ำมาหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ ผมสองปีแล้วนะ
ฮะ
โชว์ผิวไหม อืม
แล้ววันอังคารมีงานโฆษณาเข้ามาด้วยไม่รู้จะยังไงดี
เพื่ออะไร
ฮะไม่เดี๋ยวเราตอนนี้คือตัดงานแทบจะไม่ทันแล้วครับแบ่งแยกร่างกันไม่ถูกแล้ว
อืม
มึนมากครับตอนนี้ ทำเล่นทำหมดทุกช่องเลยตอนนี้
ทำฟู้ดทราเวลครับ
โอทาเวล
เป็นแฟนคลับฟู้ดทราเวล
อืม
ชอบมาก
เป็นแฟนคลับน้องเนเน่ กังฟูแพนด้าเลย
นี่ไปดูใน TikTok เข้ามาเหรอ
ใช่มันไปดู
ในไอจีครับดูในไอจีครับ
TikTok เข้ามา
เอฟ ซี เอฟ ซี
เลื่อนผ่านเฉยๆครับติดตามไหม
สาบานกระต่ายฟิล์มก้นหัวใจ
ไม่ได้โกด
อันนั้นไอ้นิว
ยังไงก็ติดตามเบื้องหลังของหนุมานนะครับได้ที่ช่อง YouTube หนุมาน นี่รถตู้ของกันตนานี่รถตู้ของกันตนาของแท้
ไหนพี่ยอด
อาจารย์ตั๊กแตน
ได้ยินแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องขยี้
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
นี่ภูมิกับเราภูมิกับเราครับภูมิกับ
ได้หลอกหลอกเลยพี่หลอกเท่ๆเลย
มันจะนี่
ภูมิกับกำลังจะเข้าไปภูมิกับกำลังจะเข้าไปเช็คระเบิดละ นู่นระเบิดอยู่นู่น
กลับบ้านมันเลยต้องมาเป็นแทน
นี่นะครับ ตอนนี้กลายแปลงร่างกลายเป็นโจรมันเรียบร้อยแล้ว
มีก้ามเหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือนอะ
กลายเป็นโจรเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนกลายเป็นโจรเรียบร้อยแล้ว ดีใจด้วย